หมีเฮสวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับหายไปนานเลยนะครับไม่ได้ทำคลิปสั้นนานพอดีไปได้จอยอนาล็อกตัวหนึ่งครับของไอ้เจ้าเครื่อง Famicom นะครับผม อ่านยี่ห้อว่า ASCII STICK TURBO JR ป่ะฮะไม่แน่ใจใครทราบ ว่าอ่านถูกต้องยังไงคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม ผมไปได้เจ้าตัวนี้มาเห็นใน eBay มันราคาตั้ง30เหรียญนะครับผมใช้กับเครื่อง Family Computer ก็ไอ้เครื่องขาวแดงเนี่ยนะครับผม วัสดุโดยรวมก็เป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับผม แล้วไอ้เจ้าตัวเนี้ย เป็นแบบ15 พินนะครับผม ใช้กับด้านหน้าเสียบเข้ากับไอ้ช่องด้านหน้าของ Family Computer นะครับตัวของ Nintendo นะครับผม เสียบเข้าไปอย่างนี้ครับวิธีใช้งานนะครับผม ขนาดเนี่ยถือว่าไม่ใหญ่เท่ากับไอ้จอยโยอนาล็อกรุ่นใหม่ๆนะแต่ว่า ผมว่าถ้าเทียบกับสมัยก่อนแล้วไอ้ตัวนี้ถือว่าใหญ่เลยแหละ ตัวนี้น่าสนใจครับเทอร์โบสามารถหมุน volume ปรับความเร็วของเทอร์โบได้นะครับผมทั้ง A ทั้ง B แยกจากกันนะครับผม แล้วไฮไลท์ของมันก็คือนี่ครับตัว player เนี่ยสามารถปรับไปใช้เป็น player 1และ player 2ได้นะครับผมโดยการสับสวิตช์เท่านั้นเองไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้เลยนะคือชอบมากๆ อนาล็อกมันจะไม่ดีเท่าสมัยนี้นะครับผม ทีนี้พอมาลองเล่นดูนะครับผมจริงๆมันเล่นได้กับแทบทุกเกมนั่นแหละยกเว้นเกมยิงปืนนะ ผมว่าเกมแพลตฟอร์มอย่างไอ้ Rockman เนี่ยมัน บังคับไม่ค่อยสะดวกเหมือนกันหรือไม่ชินกับวิธีบังคับ ก็ไม่รู้นะฮะก็อาจจะต้องฝึกสักหน่อย แต่ว่าอนาล็อกเนี่ยมันจะอย่างที่บอกตอนต้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนอนาล็อกเกมตู้ปัจจุบันมันเป็นอนาล็อกแบบสมัยก่อนมันก็จะขัดๆหน่อยๆมันอาจจะเคลื่อนไหวได้ไม่เท่าดั่งใจแล้วนะครับผมแต่โดยรวมก็ถือว่าใช้งานได้นะครับผม สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมไอ้จอยตัวเนี้ย ที่สามารถปรับเทอร์โบได้มันเหมาะกับเกมที่เป็น shooting นะครับผม จะจากด้านบนเป็น top eye view หรือว่าด้านข้างเนี่ยผมว่าใช้เกม shooting เนี่ยถือว่าสนุกมากเลยนะครับผม อารมณ์มันเหมือน ถ้าเกิดทันสมัยก่อนอ่ะเหมือนกับเล่นเกมตู้แบบหยอด2บาทสมัยก่อนนะพวกกาลาก้าพวกอะไรพวกนี้พอบอกไปปั๊บนี่รู้อายุเลยว่าอายุเท่าไหร่ ก็ไอตัวเนี้ยใน eBay เห็นขายกัน30เหรียญเลยนะ ก็เป็นพันน่ะแต่ว่าที่ผมได้มามันได้แบบสุ่มๆมาไงแล้วก็ได้มาแล้วก็มาล้างแผงล้างอะไรนิดหน่อยปรากฏว่ามันใช้ได้ที่ชอบคือไอ้ปุ่มเทอร์โบเนี่ยพอปรับ volume เป็นเทอร์โบแล้วมันสะดวกมากต่อสำหรับการเล่นเกมยิงไม่ต้องกดย้ำๆอะไรบ่อยๆนะฮะอันนี้ก็ลองเล่นกาลาก้าดู อันนี้พอเล่นด้วยไอ้จอยตัวนี้แหละผมว่ามันได้ feel เล่นเกมตู้สมัยก่อน อารมณ์มันได้ดี ส่วนตัวผม กับราคาที่ผมได้มาถือว่าถูกมากเลยนะ ผมได้มาประมาณ 300 กว่าบาทแค่นั้นเอง พอมาเช็คใน eBay ว่าโอ้มันขายตั้งเป็นพันเนี่ยก็ถือว่า happy กับสิ่งที่ได้มาฮะแต่ตอนแรกก็ยังใช้ไม่ค่อยได้นะยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ก็มาล้างบอร์ดมันหน่อย ล้างลูกยางมันนิดนึงก็ทำงานได้ดีนะครับผม วันนี้ก็มาแบ่งปันกันเท่านี้นะครับผม หากชอบใจอยากแนะนำอะไร คอมเมนต์ไว้ด้านใต้ได้เลยนะครับผมฝาก Subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ